ค่ะนี่ก็คืออาหารลดน้ำหนักอีก อย่างที่สามารถหาทานได้ง่ายค่ะ สลัดปลากระป๋องนะคะ ก็จะเป็นปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศค่ะ ผักเราก็สามารถใช้ผักใบเขียวที่ชอบเลยค่ะ ในนี้ก็จะมีผักผักกาดหอม เอ่อ ผักกาดหิน ต้นหอม แล้วก็ผักชีลาวค่ะ นำมาหั่นแล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วก็คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันเราก็ทานเป็นสลัดผักค่ะ สลัดผักเพื่อลดน้ำหนักค่ะ สามารถทานเพื่อเป็นอาหารลดน้ำหนักได้ดีมากค่ะ ปลาก็จะมีโอเมก้าสาม แล้วก็ผักใบเขียวในจานนี้ก็จะไม่ทำให้อ้วนค่ะ ไม่เป็นแป้งแล้วก็น้ำตาล เวลาเราทานมันก็จะทำให้เราผอมง่ายค่ะ เพราะมันเป็นผักใบเขียวแล้วก็ทำให้เราผอมง่าย มันไม่มีแป้งและน้ำตาลค่ะ ก็สามารถหาทานได้ง่ายค่ะ ปลากระป๋องก็สามารถหาซื้อตามที่เราชอบเลยค่ะ ก็จะเป็นอาหารที่ลดน้ำหนักได้ดีอีกหนึ่ง หนึ่งสูตรนะคะ คือผักใบเขียวกับปลากระป๋องค่ะ ทานเพื่อลดน้ำหนักได้ดีมากค่ะ ก็ลองทำทานดูนะคะสำหรับท่านที่ต้องการลดน้ำหนักค่ะ